สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส มีรายงานข่าวว่าทาง Yamaha เองนั้นได้เตรียมที่จะอัปเดตรถในซีรีส์ MT-09 เวอร์ชันใหม่สำหรับปี 2021 โดยการเพิ่มทั้ง CC และแรงม้าให้กับตัวรถ เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่อย่าง Euro 5 อ้างอิงจากการค้นพบรหัสของสินค้าที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยแต่เดิมนั้น MT-09 จะมีรหัสสินค้าคือ MTN 850 ซึ่งสอดคล้องกับจำนวน cc ของตัวรถที่ 847 cc แต่การค้นพบรหัสใหม่อย่าง MTN 890D ในเอกสาร Federal Motor Transport Authority นั้น ก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันจะเป็นรุ่นใหม่ของ All New MT-09 นั่นเอง ซึ่งเท่ากับว่าจำนวน cc ของ All New MT-09 นั้น มันจะถูกอัปเดตจากเดิมที่ 847 cc นะครับ ไปเป็นประมาณ 890 cc ด้วยกัน และยังมีรายงานว่าในเอกสารนั้นมีการระบุถึงแรงม้าว่าจะได้รับเพิ่มขึ้นมาเป็น 120 ตัวจากเดิมที่ 113 ตัว ซึ่งเราสามารถคาดการณ์ได้ไม่ยากว่านอกจาก MT-09 ที่จะได้รับการอัปเดตเครื่องยนต์ใหม่แล้ว รถรุ่นอื่นๆ อย่าง XSR 900 Niken หรือว่า Tracer 900 นั้น ก็จะต้องได้รับการอัปเดตในเรื่องเครื่องยนต์ตามนี้ด้วย สิ่งที่น่าสนใจก็คือหากมีการอัปเดตเครื่องยนต์กันแล้ว ทางด้านรูปร่างหน้าตาของตัวรถภายนอกนั้น จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด และฟีเจอร์ต่างๆ จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมเข้ามาให้หรือไม่ อดใจรอกันอีกไม่นานครับ คาดว่าในช่วงปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า เราก็จะได้ทราบกันแล้ว และแน่นอนว่า All New MT-09 นั้นจะมีการนำเข้ามาวางจำหน่ายยังประเทศไทยเราด้วยหลังการเปิดตัว สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส